อืมขอกินด้วยนะ
เกินปากมุมไอ้นั่นเลยอ่ะ
กินเยอะ
ผ้าอยู่ไหนอ่ะ น้ำเปิด
อืม
นี่ใครกินน้ำส้ม
อืม อืม
อื้อหือ อร่อย เหรอ
จิ้มน้ำไอ้นี่ไปด้วยลูกส้มตำอร่อย
เฮ้ยปลาร้า
มีเหรอ ใส่ปลาร้าด้วยเหรอ อ่อยปลา
พันตัว
แม่กินแม่กินวาง
เธอจะกินเหรอ
ไม่กินอ่ะ
เห็นยี่ นึกลำไส้นึกว่าจะกิน หาเสร็จปลาลูกกินได้เหรอกินได้ปะ นี่เนื้อปลาอร่อยมากนะเนี่ยเฉพาะการปลาเนี่ย ไม่ได้เลย
ทำยังว่าง
เอา เอาพอแกฮะ จิ้มไปจิ้มไป นั่นแหละ
ไม่ขอเบอร์โทรเขามา
อืม
ลืม
เขายุ่งอยู่
มีเบอร์อยู่ลืมถ่าย อืมอืม
ปลาตัวเบ้อเร่อเลย
เราก็นึ่งข้าวเหนียวไว้
เดี๋ยวไว้รอบหน้า ปลาตัวใหญ่
เราก็นึ่งข้าวเหนียวใส่ติ๊บมาอีกเห็นไหม
รอบหน้าก็จะเป็นไก่ นะ ไก่ละสองน่อง แล้วก็ปลา
แต่ปลาเขาตัวใหญ่มาก
ปลาดุกย่างเลยเหรอ
อืมปลาเกลือเออมันต้องย่างปลานิลมั้งปลาอะไรวะหรือปลาแรดวะ
อืม ตะเพียน
ตีนปลาเรียง
หมอหมอ
ปลาแรด ตัวใหญ่อะ เช่หมักเกลือ
ใหญ่จริงนะ
ปลาคลุกเกลือใหญ่ ลองกดแม่งลองเลย ลองกิน มา
มื้อนี้เขาไม่ได้จ่าย
อืมกุ้ง
ไอ้มิกมันอยู่ในบ้านใช่ไหม
มาอยู่
อีนายก็อยู่
แล้วก็ทำลงไปลงเลยเนี่ย
ขอกินกุ้งสักตัวนะ อืม
ให้น้ำครับ มีน้ำแข็ง
น้ำต้มนะ ดักพูดอะไรมาดักพูดมา ดูก้านเลยนะนาว
อืมพอ
เป็นเจ้า
อืม
ร้านนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ใครบอกถึงว่าทำไม
เวลาสั่งส้มตำสั่งอย่างที่แม่ไปบอกเนี่ยบอกไปเนี่ย
บางคนบอกว่าอร่อยอร่อยอยากกิน
อ๋อเป็นเองไง
ร้านนี้
เติ้ลมือมันสกปรกอะเติ้ลเอาไปล้วงอย่างนั้นอะมือเติ้ลสะอาดปะ ดูมือตัวเองไปล้างซะก่อน
ล้างแล้ว
ดูเนี่ยเล็บดำเนี่ยมา เชื้อโรค
เอาหนังไม่รดนาว ไม่เอา อร่อยสุดๆท่านบอก อิ่มอิ่มอิ่ม
ค่อยกิน
อิ่มอิ่ม
อันนี้ตำอะไรตำป่าเหรอเอ้ยตำอะไรเนี่ย
ทะเล เอาแล้วเติ้ลสั่งอะไรพ่อไม่รู้เติ้ลสั่ง ทะเลใช่ไหม
จำมาเลย
พริกเม็ดเดียวหวานแซ่บ
น่าจะเอาหอยดองมาด้วยตำทะเลหอยดอง
ให้หวานแซ่บหอยดองกินมันหมดแล้ว
ไม่ใช่อันนั้นหอย
ตำทะเล
ตำทะเลใส่หอยดองด้วย
ตำทะเลหวานเปรี้ยว
อืม ต่อไปก็สั่งอย่างเงี้ยตำทะเลหวานเปรี้ยวพริกเม็ดเดียวกลับมาเลยลูก
น้องก็กินได้เติ้ลก็กินได้
อืม
นี่คือ
มันก้าง
น้องมันก็ น้องก็กินแล้วกินเติ้ล เอาให้อิ่ม
กินข้าวเหนียวไม่ได้หรอก
เอาตูดไก่พ่อเลย
พ่อกินเนื้อไป
ไม่มีคนกินหรอก
ฮะ
หนู
หรือกินตูดหืม
ไม่กิน
หนูอ่ะหนูไม่กิน
เนี่ยพ่อกินเนื้อป่ะ
ก็แล้วขอให้มันต้องตัว
ไม่ได้ผัวไกลแน่เลย เดี๋ยวคนเนี้ย
ทำไม
ทำไม
เขาหั่นถั่วฝักยาวยาวยาว
อ๋อเป็นสูตรของเขาหรือเปล่าไม่ได้หั่นเขาหักอ่ะ
เขาไม่ได้เขาหักเพราะเขาไม่มีมีด
นะ
มีด เขารีบมีด มันอยู่นู่นในครัว
มีผลไม้มีปลาขาย ผลไม้แช่น้ำแข็ง
ร้านอยู่ตรงไหน
สะพานเลย
หืม
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น
สะพาน
ร้านใหม่ หรือว่ามันกัน เลยมะละกอหายไปไหนหมด
อืม
ฮะ ใช้มือหยิบไม่ได้ตักยาก
มันต้อมเหรอ
ใช่แหละ
โอ้
กรอบขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ลูก ยังไงปลาดุกนี้
ปลาตัวเท่าไหร่
40 บาท
หืม
40
40ตัวใหญ่ตัว150
ปลาเท่านั้น
ว่าเอาขึ้นมา เจอของลับ แหล่ๆด้วย
หนังก็อร่อยนะ
เอาเนื้อข้าวเหนียวป่ะ
แป๊บเดียวเองนะครับ เดียวจริงๆ หายวับไปกับตา
ไอ้ร้านกลางน้ำปิดนี่หว่านะร้านน้ำ
กระดูกคนเงียบกิ๊บซะขนาดนั้น
จากของเรารถผ่านอย่างเงียบ
รถจะผ่านยังไม่มีเลย
ปิดหมดเลยสิจ้า
หรือว่าเสาร์อาทิตย์ปิดอยู่แล้วป่ะ เสาร์อาทิตย์ยังปิดแล้ววันธรรมดามันเปิดแล้วป่ะ
เออ อาจเมื่อวานอาจเปิดพอแม่เปิดลูกค้าหายไงเลยปิด แล้วลูกค้าไปกินร้านแม่หมด
นี่ ทำไมปิดแล้วแม่งหมด
โอ้โหคนซื้อโคตรเยอะเลยคน
เพราะว่าอยู่ว่าหาดนางรำเราไม่เคยไปนะ
ที่ไหน
สัตหีบ สัตหีบ
หาดนะ
เราไปแต่หาดนางรอง
ยังไม่เคยไปหาดนางอะไรนะ
เขาไปรถตู้ใครวะตั้งรถตู้ไป
ไม่รู้
ใครขับไปวะ
ข้าวเหนียวแค่นี้เราก็กินกันไม่หมดแล้วเติ้ล อืม
มันดูดไม่ออก ไม่ใช้มือได้หนูก็ต้องใช้มือได้
มันก็คง
อิ่ม
จะเลี้ยงพลอยไม่ได้นานมันไม่ได้โทรตามเราไปกินนี่ คงไม่พอมันกิน เราซื้อกินเองก็ได้แต่ไม่ต้องมายุ่งกับบ้านเขา
เขาก็ซื้อแค่ถาดเดียว
อืม กินของเราสี่คนแม่ลูก
อิ่มด้วยอร่อยด้วยอิ่มด้วย
ไม่มีใครแย่งเลย
เอ๊ะอีเล็กกูกินอะไรได้วะน่ะ
ปลา
ปลากับหอย หนูกินทุกอย่าง แต่ยังไม่ได้กินไก่
ข้าวเหนียวกินยัง
กินแล้ว
ปลายังเหลือ เราระวังก้างนะลูก หนังไม่ได้หนังดาวหนังมันก็อร่อยอยู่นะ
เดี๋ยว
หนังโคตรอร่อย
วันหยุดแม่ก็จะนึ่งข้าวเหนียวใส่ติ๊บมาอย่างเงี้ยทุกทีเลยเอาไหมกลางวันเรากินส้มตำกัน โอเคไหม แต่ต้องเอาเดี๋ยวไปซื้อร้านนู้นแล้วไปเอาเบอร์โทรมาอีกทีหนึ่งนะ
นะ
นู่นไงเราได้โทรสั่งไปก่อนแล้วไปถึงแล้วก็ไปเอาเลย
วางก้างแค่ละเอียดเลย เผื่อพ่อไม่เห็น
โอเคไหม พ่อมึงไม่ได้แดกอะไรเลยมั้งไม่ต้องแดกหรอก
ได้เพื่อลูกอิ่ม
กินไม่ต้องเยอะกินปูตัวหนึ่ง
หืมกินปูนางสารที่หาย ไม่เห็นมีปูทะเลเลยวะ
หมด
ร้านอินูลิงมันมีปูทะเลนะ
มานี่ ที่จริงผมมีกุ้งสดด้วยแต่มันหมด
เขาบอกนะ
หนูเคยไปซื้อไงเคยสั่ง มันได้กุ้งสด มีอีหีบหนึ่งอ่ะเขาใส่ให้อันนั้นหมดเนี่ยบอกอันนั้นอ่ะ
เออ
นั้นลูกค้าร้านสุดท้ายอ่ะ ที่ได้กุ้ง เรามาที่หลังไม่ได้
ก้างจากตรงนี้ไปนู่น หนาวมั่งสิ
อ่ะน้องก็หนังไป
เอาข้าวเหนียวเหลือแค่นี้ใครจะเอา
นี่นะเดี๋ยวชิ้นนี้เดี๋ยวนาชิ้นนี้
เอาพี่เติ้ลก้อนนึงอย่าหมด เอาน้ำก้อนนึง เอาข้าวเหนียวหมดติ๊บแล้วจ้าเนี่ยทีนี้ไปกินส้มตำที่ไหนก็อร่อยแล้วกินส้มตำกันเป็นแล้วเดี๋ยวแม่สั่งไม่เผ็ดให้ หมดเกลี้ยงเลยลูก